สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับผู้ที่จะโชคดีถูกหวยกันในงวดของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับปี หกแปด นะครับก็นั่นแหละนะครับก็หลังจากที่ได้ดูนะฮะในสูตรหลากหลายสูตรกันไปแล้วนะครับมีหลายสูตรมีหลายคลิปอ่ะก็มีชุดสรุปให้ดูนะฮะสรุปเน้นๆเลยนะครับพลาดมาสองงวดติดแล้วนะเสียดายนะครับเนาะเออนะฮะอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับก็ให้ไปบนแปดนะครับไม่มีเลยนะ ก็นะครับผลที่ออกก็เป็นที่เนี่ยเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์นะแล้วก็ห้าหนึ่ง นะครับเนาะอ่ะก็ ตัวเน้นนะครับไม่มาไม่ใกล้เลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะไม่เข้านะมาดูในล่าสุดนะฮะสำหรับในสรุปสรุปหวยนะครับสำหรับในงวดของวันที่สิบหก งวดนี้นะครับเลขงวดนี้ ส่วนมากผมก็ไปเอามาจากเลขฝันนะครับเนาะก็อาจจะมีเลขฝันบ้างนะครับแล้วก็เลขจากสูตรบ้างนะครับเลขธูปก็มีนะฮะเลขหลายๆอย่างก็มีนะครับเอามาให้ได้ดูกันนะครับเนาะอ่ะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะฮะจับไปหลายตัว นะครับเนาะตัวเลขนะครับก็เอามาจากในสูตรนะครับ เนาะอืมนะครับโดยเฉพาะในเน้นๆในปกสลากนะครับเพราะว่าปกสลากล่าสุดเป็นปกชุมชนนะครับเป็นปกชุมชนแบบนี้นะครับตัวเลขมักจะออกนะครับเกี่ยวกับข้อมูลนะฮะเบอร์โทรนะชุมชนนะครับเบอร์โทรนี่แหละ เนี่ยเบอร์โทรนะครับ ก็ลองนำไปตัดสลับกันนะครับเบอร์โทรสามตัวท้ายเนาะสี่ตัวท้ายมานะฮะ อืมอ่ะลองนำไปลุ้นเลยกันนะผมว่ามีแน่นอนนะครับแล้วก็ซึ่งนะฮะในปกสลาก ถัดไปนะครับก็เป็นปกสัญจรนะครับ ซึ่งในนะครับปกสลากหลายๆปกเนี่ยก่อนที่จะสัญจรเนี่ยมันมักจะมาออกก่อนนะฮะซึ่งข้อมูลปกสัญจรนะครับที่ผมทำเนี่ย ก็ สองกับสามนะในสิบบนนะฮะ ถ้าจับคู่ก็ได้ชุดประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับในเลขนะครับเลข ศาลากลางนะครับเนาะที่อยู่ศาลากลางนะถ้าว่ามันจะออกศาลากลางนะครับ สิบทับสิบเนาะที่อยู่นะครับ ศาลากลางนะครับพังงาเนาะอืมเนี่ย อ่ะก็ลองดูนะบางทีมันไปออกก่อนนะออกก่อนปกก็มีหลายๆงวดเลยนะครับ อ่ะขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ ซึ่งอ่ะตีง่ายๆเลยปกสลากล่าสุดเนาะกองนะฮะ <laughs> กองจะมีเก้าหรือเปล่านะครับ เนาะ ยิ่งเป็นตรงนี้นี่ชัดๆเลยนะครับเนาะ อืมก็คลิปส่องปกนะผมก็ลงให้ไปแล้วเนาะในก่อนหน้านี้นะครับก็ไปดูแล้วก็ไปติดตามก็ได้นะครับสำหรับในคลิปส่องปกนะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของปกสลากนะครับส่วนในสูตรนะครับ สูตรนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งในงวดที่แล้วเราก็ได้ตรงๆนะฮะ เนี่ยหลายๆท่านก็ซื้อถูกตรงๆไปกับในสูตรนี้เพราะว่าเลขตั้งแต่ต้นปีนะออกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเหมือนกันนะครับถัดมานำมาใช้ในสูตรเดียวกันนี่ เน้นๆด้วยตรงๆนะฮะ ก็เลยล่าสุดเนี่ยเลขมันออกนะครับ ศูนย์ศูนย์เหมือนกันนะครับเลขออกศูนย์ศูนย์เหมือนกันในงวดหนึ่งกุมภานะฮะ ก็ลองลองมาใช้ในสูตรนี้นะครับซึ่ง ผมก็ได้นี่ ได้ในชุดนี้นะฮะ อันนี้ในงวดล่าสุดเนาะ อืมนำไปลุ้นกันเด้อนะครับ ก็เลขออกเหมือนปีหกหกนะซึ่งผมได้ทำสูตรนะฮะในหวยวันอาทิตย์ สูตรหวยวันอาทิตย์นะฮะไปคล้ายๆกันกับในปีหกคล้ายๆกันยังไงนะครับก็คือในปีหกหกเนี่ยเลขออกวันพฤหัส พฤหัสแรกนะ มักจะไปเอานะครับในสองตัวล่างนะครับในในสองตัวบนมาเป็นเลขเด่นนะครับเนาะ ก็ไล่มานะครับตั้งแต่ในต้นปีเนี่ยนะครับหนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับล่าสุดเป็นในตรงนี้นะครับ เนี่ยก็จะได้ในชุดนี้นะครับจับได้หกชุดเท่านั้น นะอืม สามตัวก็ไม่แน่นะครับเนี่ย เพราะว่าในวันหวยวันเสาร์เนาะ ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะ ในปีหกหกหวยวันเสาร์ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะถัดมาเก้าศูนย์หกเนี่ยมันอาจจะออกใกล้เคียงกันก็ได้นะครับ ไม่แน่นะสามตัวติดไว้เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์เก้านะครับ ศูนย์เจ็ดก็น่าสนใจนะศูนย์เจ็ดนะครับ ส่วนในสถิตินะครับสถิติเลขที่ออกศูนย์ศูนย์เนาะเออมันมันก็ไม่ได้ออกศูนย์ศูนย์บ่อยๆนะ นะครับสลับในศูนย์ศูนย์นะอืมไปออกถึงเพื่อนบ้านเลยนะครับ <laughs> เพื่อนบ้านฝั่งลาวนะฮะ ย้อนไปสถิติตั้งแต่ในปีห้าหนึ่งนะครับเลขในออกศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับ ก็เท่าที่ดูแล้วแหละนะเนี่ยก็ได้ในชุดนี้นะครับในบนตรงๆ อ่ะนำไปลุ้นแล้วกันเนาะสำหรับเลขที่ออกสถิติเลขที่ออกศูนย์ ศูนย์นะ ศูนย์ ศูนย์นะฮะ สูตรสามตัวก็อย่าลืมด้วยกันนะฮะสูตรสามตัวโดยเฉพาะในสูตร สูตรนี้นะครับอ่าสูตรสูตรนี้เคยเข้าสามตัวมาแล้วเนาะ งวดต้นปีเนี่ยงวดวันที่สองนะครับ งวดแรกเข้าสามตัวงวดที่สองตัดเข้าล่างนะครับในที่ในสอง สาม สาม สอง นะครับถัดมาในงวดที่แล้วก็ตัดเข้าล่างเหมือนกันนะครับในที่ในห้า หนึ่งนี่ แล้วก็ล่าสุดนี่แหละในสูตรนี้ ก็ นะครับเนี่ยจับสามตัวเนาะก็จะได้ในชุดนี้นะครับ แคปหน้าจอกันไปแล้วกันนะฮะสำหรับท่านไหนที่ชอบในสูตรสามตัวในสูตรตรงสูตรสูตรนี้นะฮะ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะอืมนะครับหวยมีเข้ามีหลุดนะฮะเข้าบ้างเนาะหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับก็อยากจะให้มันเข้าเนาะทุกๆงวดนะครับ พลาดมาสองงวดแล้วเนาะเออนะฮะอ่ะก็มาดูในสรุปกันแล้วกันนะครับก็จะเป็นในที่ในบนนะครับ บนให้ตัวเด่นไปก็อ่ะชอบเลขสองนะอืม จับคู่ก็จะเป็นในที่ในสอง สาม สอง สี่ ตามตามสอง สี่นะครับแล้วก็สอง สอง แล้วก็จะเป็นในที่ในเก้า แปดนะครับ ใจหนึ่งผมก็ชอบเลขพี่เลขน้องเนาะในงวดนี้นะครับ อืมผมก็คิดว่ามันน่าจะมีโอกาสมาเลขพี่เลขน้อง นะ อ่ะส่วนสามตัวก็จะเป็นในที่ในเจ็ด สอง สอง ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง สามเนี่ยเออเลขพี่เลขน้องเลขเรียงนะครับ ส่วนในล่างนะครับล่าง ล่างให้เด่นไปเด่นหกเนาะ จับคู่ก็จะเป็นในที่เด่นหก ห้า หก สาม หก ศูนย์ แล้วก็สอง ศูนย์นะครับ บนล่างครบจบนะครับให้ไปแล้วก็ขอให้นะครับโชคดีแล้วกันนะครับสรุปให้แล้วเด้อนะครับเราอ่ะก็ขอให้โชคดีถ้าถามว่าบนนะฮะคู่เดียวชอบเลขไหนบนคู่เดียวชอบไปที่ในสอง สาม นะครับส่วนล่างชอบเลขไหนคู่เดียวนะครับล่างก็ชอบไปที่ในหก ศูนย์ นะครับ คู่เดียวนะบนล่างนะก็อ่ะแคปหน้าจอกันไปแล้วกันนะครับที่ผมบอกนั่นแหละก็มันอาจจะเป็นเลขพี่เลขน้องก็ได้นะครับเนาะเหมือน หวยเพื่อนบ้านเนาะมันออกมาเบิ้ลแบบนี้เลขพี่เลขน้องนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็น มีตัวไหนบ้างก็จะเป็นที่ในศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า แล้วก็เก้า ศูนย์นะครับเป็นเลขพี่เลขน้องนะฮะ มีโอกาสนะพี่เป็นเลขพี่เลขน้องนะครับ อืมอ่ะใครชอบก็ติดไว้แล้วกันที่น่าสนใจนะครับเลขพี่เลขน้องก็ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะสองสามนะห้าหก เนาะแล้วก็ แปดเก้าเก้าศูนย์นะ ศูนย์หนึ่งสองสามห้าหก เก้าศูนย์แปดเก้านะครับอืมนะลองนำไปจับแล้วกันนะครับเลขพี่เลขน้อง ส่วนในสูตรนะครับสูตรเก่าๆนะฮะสูตรเก่าๆก็ นี่นะครับ อย่าลืมนะในสูตรสิบเก้า สี่เก้าเก้าเนาะในงวดหลังๆเนี่ยตัดเข้าสองตัวบ่อยนะครับงวดที่แล้วก็ตัดเข้านะครับห้าหนึ่งเนาะ ในครั้งก่อนก็ตัดเข้าเหมือนกันนะครับในที่ในล่าสุด ในสูตรสี่เก้าเก้านะครับ แล้วก็เลขเลขดับนะ เลขดับก็ถือว่าเอาอยู่นะงวดที่แล้วเอาอยู่นะ นี่นะส่วนสูตรลับนะฮะสูตรลับหลักหน่วยมักจะมาเป็นเลขเด่นนะครับเนาะห้ากับสองนี่ติดเด่นไว้แล้วกันนะครับในงวดที่แล้วห้ากับหกนะมาห้านะครับ สูตรนี้เนาะนานแล้วที่ไม่เข้านะมาเข้านะครับ อ่ะนี่แหละแคปหน้าจอกันไปแล้วกันสูตรนี้นะครับสูตรล่างเนาะ งวดที่แล้วเข้านะครับ อ่ะโอเคนะครับยังไงก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะฮะใครที่โชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำเงินที่โชคดีถูกหวยไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะฮะเรื่องแบบนี้นะครับใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวนะครับวันงวดถัดไปนะอ่านะครับเดี๋ยวมาบอกบุญนะครับจะได้ร่วมบุญด้วยกันนะครับเนาะสร้างกำแพงวัดนะครับยังไม่เสร็จสักทีนะครับเนาะยังไงก็อ่ะรอติดตามแล้วกันในงวดถัดไปแล้วกันนะครับเนาะอ่ะได้ร่วมบุญด้วยกันก็จะได้ถูกหวยด้วยกันอีกนะครับเนาะอ่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ